มาถึงวิธีการเซตหน้าจอละ เอาการเอามิเตอร์ต่างๆขึ้นมาโชว์บนหน้าจอนะครับ เราก็ มาเปิดหน้าจอหลักนี้ แล้วก็เข้าตัวบนสุดที่เป็นรูปมิเตอร์ Real Time Information ตัวนี้มัน จะมีหลายหน้าจอนะครับ ก็คือเราก็เลือกเอาเลยว่าเราจะใช้แบบไหน ดูตรงข้างล่างนะครับ ว่า อันนี้ คือมันสามารถเลื่อนหน้าจอได้ ก็คือเราก็ทำมาหลายๆหน้าแล้วแต่ว่าเราจะใช้หน้าไหน คือตรงเนี้ยเราก็ใช้ตัวกลางนี้เลย ของพวกนี้ก็ลบทิ้งหมด อันเดิม ทีนี้เรามาเพิ่มหน้าจอละ มาเพิ่มมิเตอร์ เราก็กดตรงรูปเฟืองตรงนี้ แล้วก็ กด Add Display ตัวสำคัญที่สุดเลยที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็คือมันจะเป็นตัว ที่เป็นตัวเช็คอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ก็คือจำเป็นมากต้องใช้เลย ตอนแรกก็เราก็เลือกหน้าจอที่ เลือกรูปลักษณะของตัวมิเตอร์ที่เราชอบ ผมยกตัวอย่างตัวนี้แล้วกัน ตัว half diameter เพราะว่าผมใช้ตัวนี้อยู่ แล้วก็เลือก คือตัวเขียวๆที่ตัวเขียวๆเนี่ยมันมีตัวเลขวิ่งวิ่งเนี่ยก็คือเป็น คือตัวที่มันมีเซ็นเซอร์ให้เรามาขึ้นหน้าจอได้นะครับ ตัวนี้ผมก็หาตัวเช็คอุณหภูมิหม้อน้ำก่อน นี่ Engine Coolant Temperature แล้วก็เลือกไซส์ตามใจชอบ ลองดูก่อนก็ได้ว่าใช้รูปร่างแบบไหน เราสามารถปรับแก้ทีหลังได้ เอาตัวนี้กลางๆไว้ก่อน เลือกตำแหน่งที่จะมา สามารถเลื่อนได้เป็นปกตินะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือมันจะเป็นตัวอุณหภูมิหม้อน้ำของเรานะครับ แล้วก็ อุณหภูมิปกติเนี่ยของรถยนต์เนี่ยจะอยู่ประมาณ 90 อุณหภูมิทำงานอยู่ที่ประมาณ 90-95 องศา ถ้าเกิน 95 องศาไปเนี่ยเริ่มน่าเป็นห่วงแล้ว ตอนนี้คือ อย่างรถของผมเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 องศา ก็คือทำงานประมาณนี้ก็คืออุณหภูมิปกติ เย็นไปก็ไม่ดีนะครับ ต่ำกว่า 85 เนี่ยก็คือ เครื่องมันก็สึกหรอเยอะ คือเขาออก คือทางวิศวกรเขาออกแบบมาให้มันทำงานที่อุณหภูมิ 90 องศาประมาณนี้ครับ แล้วก็ลองดูค่าอื่นๆว่า อยากจะใส่อะไรเพิ่มบ้าง Display ลองดูตัวนี้ เป็น Digital Display เอาค่าอะไรใส่ดีเป็น Engine RPM แล้วกัน ก็คือจำนวนรอบเครื่องยนต์ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมีบนไมล์เราอยู่แล้ว แต่ก็ลองเอาผมใส่ให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างเฉยๆ มีเดียม นี่ เลื่อนได้ ปรับได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัว ถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนลักษณะของตัวมิเตอร์ของเราเนี่ย เราสามารถทำได้แบบนี้นะครับ ก็คือ จิ้มแช่ไว้ แล้วก็ เลือก Display Configuration นี่เราก็สามารถ เปลี่ยนไซส์มีค่าต่างๆ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยน ค่าต่ำสุดสูงสุด ค่า การเตือนต่างๆ เดี๋ยวจะ สอนในวิดีโอต่อไปนะครับ ในการเตือนอุณหภูมิหรือว่าการเตือนต่างๆ เดี๋ยวผมลองทำลองปรับขนาดดู เปลี่ยนไซส์ เปลี่ยนขนาดนะครับ ให้มันเป็นลองเอา ตัวเล็กลงหน่อย นี่เล็กลงละ แต่อีกทีหนึ่งก็เรียบร้อย หรือว่าจะลองเปลี่ยน เป็นรูปแบบอย่างอื่นดูกัน เปลี่ยนเป็น ตรงนี้กด Display Configuration เรามาลองเปลี่ยน Display Type เปลี่ยน Display Type ลองมาเป็นแบบนี้ นี่เปลี่ยนละเป็นวงกลม ก็ลองเอามาปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็ลองเพิ่มค่าต่างๆ ลองที่เราอยากเอาไว้เช็คต่างๆของหน้าจอดูแล้วกัน สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเท่านี้ก่อน